ป้ายตรงนู้นไปเดี๋ยวถ่ายให้ไป
โอเคครับตัวเอง
หอมทีนึง
ไปหน้าป้ายเร็วเร็วมั่วเร็วเร็ว
ที่รักจุ๊บเขาทำไมที่รัก
เฮ้ยกูอยากโดนช้อนแกงว่ะเฮ้ย
ถ้ายังไม่ไปอีกจะชกทีละคนแล้วนะ
ไม่ได้เท่นะไอ้โดนไม่ได้เท่นะ
ไงผัวเขา
ไหนไหน
ผัวเขา
ไหนไหนของ
เขาจะรู้ไหมเนี่ย
ไอ้โดนเหมือนมูลี่ตายตอนที่เราปลูกไว้เหี้ยกูเก็บสี่เพื่อน
ถ่ายรูปให้กันเป็น
แบ่งแบ่งแบ่ง
ซ้าย
ว่าเดี๋ยวเหยียบกันตาย
เฮ้ยมามา
เอ้ยเอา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 หมัดไฟออกได้ไหมเอาหมัดไฟออกได้ไหมกูไม่ชอบเลยเหี้ยส่งมาก
คนละซี่
ไทยฝั่งนู้นเลยครับไทยฝั่งนู้นเลย
ไม่ได้เท่นะ
คนละซี่ผู้หญิงนะเดี๋ยวดูแบงค์ผู้เมย์
ไอ้รามใจเย็นราม
เลยบุรพัฒน์ได้เหี้ยบุรพัฒน์ได้
บุรพัฒน์พวกกูเอ้ย
พวกเองแบ่งคนละ
ไปไปบูบูอยู่ซ้าย
บุรพัฒน์รัศมิงไงเหี้ย
หัวท้องเหมือนขี้เลย
บูซ้ายพัดขวาบูซ้ายพัดขวา
เฮ้ยฟังหน่อย
เฮ้ยเราเรารวมกันเหรอตอนเนี้ยเรารวมกันใช่ไหมตอนเนี้ย
พี่โดนพี่โดน
ไม่ไม่พี่
กูว่าได้ถ่ายรูปประมาณมะรืนนี้
พี่พี่โดนคอมแหลกปิดเลยเหรอ
เนี่ยแม่งงี้ไอ้สัส
คอมแหลกที่อะไรครับคอมระเบียบ
มันนึงอยู่ผมถ่ายให้อยู่ผมถ่ายให้
ตัวกูอาไม่น่าตัวกูค้านแล้วคุณโดนขี้
อุนิยะยังมีเลยทำไมจะไม่มีบุรพัฒน์ไว้เฮีย
เตรียมเตรียมเตรียมแอคแอค
ธรรมดาไอ้เหี้ยเรามันเพื่อนรักไง
คือคนข้างหน้าอย่าบัง
เรามันเป็นรักกัน
พี่โดนแปดสองดิแปดสองหน่อยท้าที่แปดสองอ่ะ
เฮ้ยใครพูดที่อย่างเยอะๆวะ
มีบูต้องมี
มามามา
บุรพัฒน์
บูต้องมีบุรพา
เอ้ยเป็นนึงนี่กูยังไม่ได้แอคเลยสัส
แล้วก็ไม่ได้เท่นะแก่โดน
ปากดีถือว่าขอแล้วกันในสัตว์แต่กูต่อยปากแตก
ข้างหน้านะข้างหน้านะ
มาดิมาสนองกูดิมาสนองกูดิมาสนองกูดิใครใคร
หัวกับฟันแยกไม่ออก
มาสนองกูดิ
เฮ้ยปาก
ตกลงจะได้ถ่ายวันไหน
ไม่ออกหน้ามึงอะหัวกับฟันแยกไม่ออกหน้ามึงอะ
เฮ้ยเขาอยู่ข้างหน้านะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ต่อไปไปอยู่ป้ายไหนต่อป้ายไอ้
นัวเลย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 หยอกหยอกหยอก
เป็นทราบ
ใครใครอยากเจอกูก็เดินออกมา
มาดีสัตว์
เอ้ยมึงจะแตกคอกันทำไม
เอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่เอา
คุยกันมาตั้งนานแต่กูปวดหัวแล้วเนี่ย
คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้ครบ
ถือสนับทำเหี้ยอะไรอ่ะถือสนับทำเหี้ยอะไรอ่ะถือแล้วไม่เปิดถือ
กันควายถามกันไม่ได้เฮีย
พี่โดนพี่โดน
ว้าวว้าวว้าว
ไหนวะเนี่ยเหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยใครเตะขากูเหี้ยบูมันเตะขากูเว้ยเหี้ยเหี้ยเนี่ย
เอาแม่งเลยเวลาเอาแม่งเลย
ใจเย็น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 ไอ้รามใจเย็นถือว่าพี่ขอ ถือว่าพี่ขอแล้วกันราม
ไปไหนกันต่อไปบวก
เฮ้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันคุยกันตั้งนาน
ไอ้เหี้ยนั่นมันต่อยกูมึงไม่ดูลูกน้องมึงไงไอ้เหี้ยมึงด่ากูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ใครตีกูไอ้แม่เหี้ยตีกูทำเหี้ยอะไรเลือดกูลดอ่ะ
โดนถ่ายรูปกูว่าโดนถ่ายรูปกูว่า
เหี้ยแม่งกูอยู่เฉยแล้วนะยัดแม่
ที่โดนแม่งกระจอกอ่ะ
อาจีกันนี่จริง
ถ่ายรูปไก่โลนเปล่า
ขึ้นรถเลยไทยพัดขึ้น
เฮ้ยมึงจะต่อย
ไปไปบู
เออต่อยกูเขาต่อยทำไมอะบูบูเป็นอะไรอะบูเป็นอะไรอะ
แยกย้ายกันไปเดี๋ยวก็ด่ากัน
เป็นอะไรอะไอ้เหี้ย
ย้ายไปไป
แม่งกูมาดีๆนะไอ้สัตว์นรกเลย
แยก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 
เสือมันอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ว่ะ
จะบ้าครับ ลูกค้าขึ้นรถ
ปัญญาอ่อนมากไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้ไอ้
ใจเย็นใจเย็นพี่ดน
โดนเยี่ยมปาก
เป็นรถบู
ไอ้โดนมันขึ้นรถอะไรเนี่ยน่ะ
ถ้าไม่เจอ
กูอยากตายไอ้สัตว์
โอ้โห
ตายเหี้ยอะไรอ่ะตายเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
เฮ้ยอย่าไปด่ามันหัวมันไปขี้พอแรงแล้ว
เอ้ยเพื่อนกันเพื่อนกัน
รีบขึ้นมา
แล้วมันต่อยกูก่อนไอ้เหี้ยกูจำได้
ไอ้โดนเล่นเหลี่ยมมึงให้กระบือขับรถเหรอมึงให้กระบือขับรถ
อ่ากันทั้งคันไปไปไปไทยพัฒไปไทยพัฒเลยพี่ดนเอาแม่งเลย
ไปไป
ไปมาเหอะมาเหอะไอ้เหี้ยไปถิ่นมันก็ได้มากูอยากโดนว่ะ
มันบอกว่า
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงกันวะมึงก็มั่วซั่วต้น
จำไว้กูศาลเจ้า
ศาลเจ้าไอ้เหี้ยอะไร
บ้าเหี้ย
บ้ามากไอ้สัตว์
ทรงมึงอะเป็นทรงมึงอะเป็นได้แค่พระทำไมอ่ะกูเองไอ้รามเป็นคุยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูเทรนให้ด้วยไทยพัฒน์
ธนิยะไม่มีคนเว้ย
มึงอยากอ่วมเหรอมึงรู้จักระบบเปล่า
ไม่ไม่ไม่พี่ฟังนะ อะไรไทยพัฒน์มันบอกมันเก่งอะช็อปมันยังอยู่ที่ผมตัวนึงอยู่เลยว่ะไอ้ขี้
อุ้ย อุ้ย
ก็คือมึงฟัง
เฮ้ยเบาๆนะมันขับรถนะเดี๋ยวมันพาแหกโค้งนะ
โอ้
ก็คือลงน้ำก็ตายหากันหมด
โอ้ยควายเอ้ยมึงขับรถเมย์ยังเอง
โอ้โห
มึงโดนเด็กด่ามึงคิดว่า
ไอ้ปากปากปากไปมันด่าไป
เป็นเป็นกูกูร้องไห้แล้วเนี่ย
ปากไม่ค่อยดีนะ
เป็นกูกูร้องไห้หน้าคอม
ไม่ไม่
กูกูเยอะแตกแล้ว
พวกเด็กเหี้ยนี่ไม่มีอะไรดีนอกจากปากอ่ะ
เย้เฮียคำมึงก็เฟี้ยวเหมือนกันนี่หว่าขอยืม
กูก็ดีจำแค่
ติดลิขสิทธิ์ป่ะติดลิขสิทธิ์ป่ะ
ไม่ไม่พูดจะระวังปากไอ้สัตว์เอวกูดีถามเมียมึงดูดิ
เขาพูดคำจาเหมือนก๊อฟในเน็ต
ไอ้ไอ้ไอ้ดนเคยมีเมียด้วยเหรอวะ
มีดิ
ก็เมียมึงไง
เมียมึงไงเมียกัน
เฮ้ยพี่อย่าแซวมันมันเขิน
อย่าอย่าเสียงดังดิอย่าเสียงดังดิ
เฮ้ยมึง
ขับรถไปไหน
ไอ้โง่
ไปไหนเป็นปะเนี่ย
ดูธนิยะไงควายดูธนิยะไงโง่
ไม่มีก็คือไม่มีดิโอ้โหจะมาทำไม
ช็อปเท้าอะไรหมาเอ้ยโทษ
วันวันวันนี้วันนี้ที่ stream อ่ะไม่ไม่ใช่เสื้อช็อปนะเสื้อกีฬาสี
ธนิยะมันอยู่เหมือง
มันไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอ้าก็กูไม่รู้อ่ะก็
มันก็ไปฟาร์มดิครับเฮีย
ไปล่อยันเมือง
ใส่ช็อปใส่ช็อป
ไปล่อยันเมือง
บ้าเปล่าวะ
ไปล่าเหมืองเลย
นี่ล่องล่องล่องเสร็จล่องเสร็จล่อง
เสร็จล่องดิมึงลงรถกลับดิเอ้ยไอ้โง่มึงลงรถไปเดี๋ยวกูขับเองมา
ตกน้ำอ่ะตกน้ำ
เฮ้ยมึงจะพุ่งลงน้ำหาเหี้ยอะไร
เชี่ยโดน
เฮ้ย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 
กูพามันพุ่งเลยอ่ะสมหน้าไอ้เหี้ยพูดมากไอ้สัสกูพาลงน้ำยึดแม่งเลยไอ้เหี้ย
โดนมึงติดเกียร์เหรอ
ไอ้เหี้ยกูรำคาญแม่งด่ากูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
งวงไม่ได้ขึ้นฝั่งนะเว้ยโดน
ตัวไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
โอ้ย
ระวังไม่ได้ขึ้นฝั่ง
ไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องให้มันขึ้นไม่ต้องให้มันขึ้น
ขอถือว่ากูขอ
เออไม่ไม่ดาวกูไม่ดาวกู เหี้ย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย มวยทะเล
ไม่ต้องให้มันขึ้นไม่ต้องให้มันขึ้นขึ้นหมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แค่โล้นตัวไหนมันต่อยกูเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูจม
ไอ้โล้น
ใครจะมวยทะเลกับกู
ขึ้นมามึงขึ้นมา สวนดิโดนโหโดนโดนล่วงน้ำสิไฟ
ไฟหน้ามึงไอ้ตุ๊ด
เอ้าโดนหาย
เฮ้ยมึงขึ้นบันไดไปดิเหี้ยกูจะขึ้น
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่สวนหรอโอ้โหลงน้ำอีกแล้วไอ้เอ้ย
ขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไป
ไปโทษ
ไอ้เหี้ยกลัวแม่งจริง
ไอ้วะโอ้
เฮ้ยโดนพอแล้วพอแล้วบอกให้พอ
ไอ้รามไอ้รามระวังไอ้รามมันจะเอาไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะต่อยกู
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยถือว่ากูขอได้ป่ะเพื่อน
ไม่เหี้ย
ไม่ไม่
ไว้ใจไม่ได้
อะไรอยู่แล้วครับ
เหี้ยมันจะเอากูไอ้สัตว์
ไม่อ๋อไม่ไม่ใช่คือพี่โดนไม่ชอบใช่ไหมแบบให้ใครมาหาเรื่องอะไรเงี้ย
ใช่ครับกูแบบใจใจร้อนด้วย
เอฟ ซี เนี่ย
โอเคครับสวัสดีครับไอ้รามถ่ายรูปกับกูราม
โอเคโอเคตามนั้นโอ้
ไม่ไม่แล้วแล้วทำไมวันนี้พี่ติไวจัง
ครับติด
คอมมันดับครับคอมมันดับครับ
โอ้ยเอ้ยจอแก้ววันนี้
ติดตามตั้งแต่ฟันขาวตอนนี้ฟันเหลือง
โอ้โหปาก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 
ไม่ใช่วันนี้วันนี้ที่ใส่เสื้อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อช็อปนะเสื้อกีฬาสี
เขาเรียกช็อปช่างครับกูไปตกมาครับเด็กช่างครับ
มันเสื้อกีฬาสี
เพื่อนกูลงไปเป็นอาหารปลาแล้วแหละ
ไม่ต้องขอโทษกูหรอก
เอาเอาพี่พี่โดนเอาดีๆแล้วแล้วสรุปวันนี้เสื้อที่ใส่เสื้อกีฬาสีใช่ไหม
โอ้ยเฮียกูบอกว่าเสื้อช็อปกูไปตกเขามา
ช็อปพี่อะไรทำเกลือติดคอ เกลือมันเกลือติดคอมันไม่ใช่ช็อป
วันนี้แม่งเท่ว่ะรามมีแบ็คเดินตามเต็มเลยว่ะราม
เฮ้ยอย่าอย่า
อย่าถือว่ากูขอถือว่ากูขอ
ดิ
เฮียแบ็คเดินตามเต็มเลย
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
แบ็คชุดแดงเต็มเลยราม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าแตะคอกันอย่าแตะคอกันถือว่ากูขอ
มีอะไร
ค่อยๆคุยกัน
โอ้แล้วดูมันจะกลับอ่ะพี่มันจะกลับยังไง
ค่อยๆจาสมน้ำหน้าไอ้เหี้ยพวกมึงลุมด่ากูอ่ะโง่กูเลยเอาแม่งมานอนเนี่ยทะเลแม่งให้หมดเลย ว่าแต่พวกมึงจะกับกูไหม
อ่ะก็ได้ทุกตัว
อ่ะ
เออไอ้รามมันเปิดกู
ทะลึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่ทะลึ่งนะคนอื่นอยากตายมึงก็มานะไอ้เหี้ยนี่มันทะลึ่งนะ
เฮ้ยกูต่อยโดนตู้
เฮ้ยเฮ้ยผมขอโทษผมขอโทษ
ไม่มีไม่มีขอโทษเปิดกูต้องตายอย่างเดียวครับเปิดกูต้องตายอย่างเดียวครับ
พี่โดนเล่นไปผ่านมาอยู่ไหม
ตายว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่โดนพี่โดนผมขอโทษพี่โดนผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
กลัวแม่งจริงกลัวแม่งจริงด้วย
ไอ้รามเอามันไอ้เหี้ยเนี่ยมันมันห้าวมันห้าวเป้งมันห้าวเป้ง
ก็ได้ทุกตัวไอ้สัส
นี่ไง
ไปซะมึงอ่ะโง่
ไอ้รามไปอ่ะไอ้รามไอ้รามตะเกียนนี่พวกเหี้ยนี่ดีกว่าเอ้ยหัวขาวมึงเงียบๆไว้ไอ้รามเนี่ย
พี่เล่นเซิร์ฟหนุมานอยู่ไหม
เอ้ยหนุมานมันปิดปรับปรุงอยู่
เอาเหรอ
ใช่
ตามพี่ไปเล่นทุกเซิร์ฟไว้เนี่ย
โอเคน้องชาย
ครับพี่ครับ
แต่ยากรรมเยอะละ
สกินหัวโล้นเลขไหนครับ อ่าไม่ตอบนะ
หรอหรอว่าไงนะ
เหี้ยมึงต่อยกูทำไมวะเหี้ยโล้นหน้าหน้าโรงเรียนอุดอ่ะ
อะไรนะ
พี่ผมถามว่า
ใคร ต่อยกูอะไอ้รามใช่เหี้ยนี่ไหมที่มันต่อยกูอะ
ผมชื่อในเกมชื่อจอห์นนี่นะ
จอห์นนี่เดฟ
จอห์นนี่อ่ะ
ตอนนี้หัวไข่ตุ๋น
เอ้ยรามปากระวังปากไอ้ราม
จะดีจะดีไอ้ไอ้นี่เสียงคุ้นๆเหมือนผมเคยเจอเซิร์ฟอื่น
ไอ้พี่พี่โดนพี่โดน
วันเดย์วันเดย์
ขึ้นมาแล้วเหรอ
เออขึ้นมาแล้วเยี่ยเลือดเหลือหนึ่งไอ้สัส
อ้าว
พุ่ง
ไปโรงพยาบาล
พุ่งเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรีเลือดให้มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่จำเป็นนะ
เออ
เอ้ยเอ้ย
ไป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 
วิธีกัน
พี่พี่โดนแล้วแล้วเมื่อวานโดนด่าพ่อเหรอ
เออไอ้เหี้ยโคตรเซ็งไอ้เหี้ยธนิยะเนี่ยแหละ
โอ้
ได้เลย
แล้วทำไมโอ้โหจบเลยว่าจะดูตีมยาว
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอะมึงคอยดู
ๆเออว่าจะ donate อ่ะไอ้เหี้ยเปิด wallet ไปอึ้งอ่ะตังค์ไม่มี
ตัวแล้วใครเขาเอารถเมล์ไปทิ้งน้ำมาบ้ามากอะ
ให้เจอได้ต่อยแม่งเลยแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เออ เออถ้าเจอเอาแม่งไงไว้เฮียนั่นอะให้คนขับอะ
เออทำเป็นสตรง stream หน้าคอมมาโชว์
เออทำทรงมากอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้รามไอ้รามใจเย็นถือว่ากูขอรามใจเย็นราม
เอ้ย
รามรามใจเย็นถือว่ากูขอราม
ขอโทษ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 ถือว่าไม่สู้
ไอ้รามไม่ใช่นั่นชี้หน้าไอ้เชี่ยนั่นชี้หน้าราม
ลบลบลบเดี๋ยวลบ
เอาไอ้รามเปิดไอ้แบบนี้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้รามมึงต่อยเขาทำไม
มึงชี้หน้ากูไง
เอาคือ
เอาเอาไอ้สัตว์เอาเลยปะล่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ที่รู้
อะไรลุงอะไรที่กูต่อยมึงอยู่นี่นี่
ใครใครใครอย่าห้ามกับน้องกูใครอย่าห้ามกับน้องกู
พี่ต้องเทเราอย่างไร
อะไรอ่ะอะไรไหนลูก
ใจมึงตุ๊ดไงตุ๊ด
ไม่
เออด่าพ่อกูด่าพ่อกูไอ้เหี้ยเอาขอโทษขอโทษไอ้เหี้ยนี่มันหยอกเองไม่ได้มึงมามอบมึงมามอบเร็วๆไม่งั้นกูแจ้งนายกเน่าดิมึงมามอบ
มอบได้แต่กูกูมาเข้าสิงอ่ะ
บูมันเข้าสิงเหรอ
เออไหนไหนกูจะไปขอสักหมัดขอสักหมัด
เห็นตัวตายปะไอ้รามไอ้รามปล่อยกูนี่ไง
กูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเลือดทำไมเลือดมันเยอะจังวะเลือดลีเหรอ
ใช่ใช่ใช่มามาขอ
มีอะไรเหลือ
มาพี่โดนดีแล้วมาแทงดี
มันด่าพ่อกูไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮียนั่นแพ้กูเฮียแม่งต่อยเด็กกูแม่งต่อยกูไปหมัดหนึ่งเฮียกูดูแม่งยาว
ไอ้รามไปไหนดีวะไอ้เหี้ย
ไอ้โดนเอ้ยอันนี้ทำคลิปอยู่เหรอ
เออ
อัดไว้ปะ
โคตรฮาเออโคตรฮาตอนที่กูไปพาแม่งไปโดนลงน้ำโคตรฮาไอ้เหี้ยเออธนิยะเอากันไหมรามเอาปะเสือกปะ
เลือดหลหกสิบเลือดหลหกสิบ
ไอ้รามใจใจไอ้ราม
ไม่น่าต่อยกันเองเลย
เรื่องหกสิบใจกูเป็นพัน
เออใจเป็นพันเลยครับ
ไม่จริงด้วย
ไอ้รามไอ้รามไอ้รามเรามือที่สามเราเราเสือกไม่ได้เราเสือกไม่ได้ไอ้รามเดี๋ยวเพิ่งเข้ารามไอ้รามถอยมารามไอ้รามถอยมาไอ้รามไอ้รามถอยมาเราจะเข้าไม่ได้รามเอาไอ้สัตว์แม่งต่อยกูละมันมันเป็นกฎเออมันเป็นกฎไอ้เชี่ยนี่ต่อยน้องกูกูขอมันนึง
แต่มันต่อยผมนะผมผิดมันได้ปะเนี่ยมันต่อยผมอ่ะ
ไม่เป็นไรรอมือที่สาม
บ้านผม
แม่แต่กฎแต่แต่กฎเนี้ยกูไม่เคยเจอด้วยเนี่ยไอ้ล้อเข้าเลยมาถึงแม่งเข้าเลยนะเว้ยเออมันดูปากหลามไม่โดนมันลงปันตะวัน
รับมาข่าวว่าตึง
จริง
ไอ้โรยก็ไม่ได้สวนนะผมให้โอกาสมาขอโทษตอนเรื่องมันเหลือสองมันบ่นว่ามันเลื่อนเหลือสี่เลื่อนเหลือสี่เฮ้ยใครวะตรงนี้ธนิยะน่าจะหมดตรงนี้น่าจะตรงนี้น่าจะไม่เหลืออ้าวไอ้นี่เป็นไรอ่ะอ๋อ
ทรงเหมือน
พี่ไม่ใส่ skin หัวทองแล้วเหรอ
นี่ไงหัวทองนี่อันนี้หัวทองอันนี้ทองย้อมสี
อ๋อ
ทรงเราเหมือนจะโดนบูล้อมไว้เหี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนไปตามสภาพฟัน
เอ้ยปาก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 
ทีจะที
ไอ้เหี้ยรามมึงปากดีเหมือนเดิมไม่ได้ดึกนรกขึ้นมาเร็ว
ไอ้เหี้ยแม่งเอาจริงนะเนี่ย
ไอ้รามไอ้รามไปปากดีแต่มันแล้วขึ้นมาเดี๋ยวกูรอปาดทีละตัวเลยราม
โอเคโอเคโอเค
ไอ้รามไปไปไปเร็วเร็วเร็วแต่รอไอ้รามไอ้รามแม่งปากดีเลยดูมันดูมันไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้รามแม่งมึนจริงมึงดูมันไปปากดีแต่เขามันวิ่งมาแล้ว ไอ้หลาม กลัวเหี้ยอะไรหลามกูมีปากหลามไอ้สัตว์ไหนไหนไหน ทำแอคไหนสัตว์
แม่งยังเหลือเยอะอยู่เลย เฮ้ยนั่นมันดูแม่งโง่เฮียตัวเลย
เฮ้ยเหี้ยมันเก๋ามากอ่ะ
ดูดินะตรงนั้นน่ะเห็นป่ะ
โอ้ยเหี้ยมันมันเอาหมดอ่ะมันชนหมดอ่ะดูดิ โอ้โหไอ้ที่นี่มันโหดจังวะ มันมือไฟด้วยไอ้เหี้ยมันเป็นประธานไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงเคยดูแบบเกนจิโฮเซนปะ ไอ้ไฮโลอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นเรื่องแค่หัวโล้นนั่นแหละไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมันมัน ไอ้เหี้ยมึงเหมือนมึงด่ากูเลยตามตามมันดูเร็ว เออปล่อยหมาแดงตายหมดเลยเหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่ เร็วกูรอเสือกอยู่ไอ้รามมึงเตรียมตัวกลัวแม่งจริง เออไหวดิเหี้ย เฮ้ย กูมาไล่สัตว์
โดนมาไอ้โดนมาไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดน
จอกมากไอ้สัตว์กูเนี่ยโนวันลามไป
จริงจริงจริงไอ้เหี้ยมาร้านเขาแล้วทำแอคอีก
หล่อมากไอ้โดนหล่อมาก อ่ะโอเคนะครับเราไปบวกกันมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะลองเปิดกาชาของเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่ดูนะครับไอ้ย่า โอเคนะครับแอดมินก็ให้กาชาผมมานะครับนี่นะครับ ให้กาชานี้มาเจ็ดสิบลูกแล้วก็กาชาห้าสิบบาทมา สามสิบลูกนะครับเป็นกาชาสิบบาทเจ็ดสิบลูกแล้วก็กาชาห้าสิบบาทสามสิบลูกนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดกาชาห้าสิบบาทก่อนเลยนะครับ ผมจะเปิดเรื่อยๆนะครับโอ้โหนี่มันจะมีกล่องตีอาวุธกล่องอะไรเลยนะครับ ก็คือ ห้าสิบบาทนี่ผมถือว่าคุ้มนะได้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 นี่เนี่ย เหมือนได้ชุดตีสนับชุดหนึ่งเลยนะครับทุกคน เนี่ยได้กล่องตีอาวุธปีสามอ่ะเหมือนได้กล่องตีสนับชุดหนึ่งเลยนะ ก็คือถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะถ้าได้ถ้าได้กล่องนะแต่ว่าถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้เกลือนี่คือไม่คุ้ม นะครับนี่ได้กล่องตีสนับอีกแล้วนะ นะครับ มีหมัดไฟแล้วก็หมัดสายฟ้าด้วยนะครับทุกคนผมอยากได้มากนะ จริงๆแล้วนะครับผมอยากได้สองหมัดนี้มากนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะออกไหมนะครับ นี่คือได้ได้เงินหนึ่งหมื่นนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็เกลือนะครับหนึ่งหมื่นสำหรับแบบว่ากล่องกาชาห้าสิบ โอ ซี นี่คือถือว่าเกลือนะครับ แต่ก็สำหรับใครที่แบบไม่ค่อยมีเออเฮียโอ้โหตังแปดพันไหวเนี่ย นะครับกูก็เปิดกาชาชิวๆแล้วกันนะครับคลิปนี้แล้วนั่งยาวๆไปนะครับ อันนี้คือกาชาของ ของห้าสิบบาทเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูได้มาสายฟ้าว่ะ เย็ดแม่ได้มาสายฟ้าไอสัตว์แต่กูใส่เลยนะครับผมได้มาสายฟ้านะครับทุกคนเนี่ยกล่องตีอาวุธปีหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบของตีชุดประแจนะครับแต่ผมจะเอาไปตีประแจด้วยนะครับ โอ้โหยังเงินหนึ่งหมื่นอีกแล้ววะ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนได้ของดีเดี๋ยวผมจะตัดลงแล้วกันนะครับ ผมจะสกอร์กอให้มันเร็วๆแล้วกันนะครับ อยากไปกัน โอ้โหพักพักก่อนพักก่อนพักก่อนไอ้เหี้ยพักก่อนเลย พักก่อนเลย เดี๋ยวเรามาลองกาชาสิบบาทบ้างนะครับ โอ้ยเหี้ย สิบบาทนะครับ กาชาสิบบาทก็จะเป็นแบบพวกแบบเป็นมันคือยังไงวะ คือแบบว่าโอ้โหได้เงินสามพันนี่ถือว่าคุ้มนะสำหรับกาชาสิบบาทนะครับ นี่นะครับมีกล่องตีอาวุธแต่ว่ามันจะออกยากหน่อยนะครับเพราะมันคือกาชาสิบบาทนะครับ เอ้ยมีอะไรว่าสีทองทองนะครับเมื่อกี้เห็นสีทองทองนะครับ โอ้โหได้เงินหนึ่งหมื่นคุ้มนะครับไอ้เหี้ยกาชาสิบบาทเนี่ย ผมว่าถ้าจะเติมกาชาผมว่าเอาเป็นกาชาห้าสิบบาทดีกว่านะครับเพราะมันได้กล่องตีอาวุธนะครับได้เป็นเซตเลยนะครับไอ้เหี้ย เนี่ยแต่นี้ได้หนึ่งหมื่นก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับกาชาสิบบาทนะครับสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยมีตังค์นะครับลงทุนสักห้าสิบมาเอากาชาสิบบาทเนี่ย แล้วก็มาแบบสุ่มเอาตังค์นะครับเอาไว้นอนโรงพยาบาลเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยคุ้มผมบอกเลย นะเฮ้ยเชี่ยของตีปีสาม เนี่ยผมได้หลายหมื่นแล้วนะจากกาชาสิบบาทนะครับได้มาสองสามหมื่นแล้วเนี่ยเอาเอาแบบเอาตรงๆนะครับ เฮียอันนี้คือกูเปิดสดๆเลยไม่ตัดคลิปด้วยนะครับ นี่ไง นี่ไงอีกสามพันนะครับคุ้มมากนะครับ คือเหมือนเอาเงินนะครับกาชาสิบบาทนี่เหมือนจะได้เงินนะครับซะมากกว่านะครับ โอเคนะครับพอแล้วครับสำหรับกาชาสิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามาลุยไอกาชาห้าสิบบาทต่อเลยแล้วกันนะครับ ไอ้เหี้ยแบบยาวๆเลย เฮ้ยหมัดไฟเหี้ย ไอ้หมัดไฟว่ะทุกคน นี่มันออกง่ายอยู่นะไอ้หมัดไฟกับหมัดสายฟ้าเนี่ยคือมันออกง่ายอยู่นะทุกคน คือแบบว่าเป็นเนื้อไอ้เหี้ยคุณมีหมัดไฟใช้แล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหจะหมัดสายฟ้าอีกรอบไปดูดินะครับของตีอาวุธปีสองนะผมจะเอาไปตีนะครับ ผมขาดผมอยากได้ไม้ไม้ไม้นั่นด้วยนะครับไว้ไม้ไว้เล่นกับพวกไอ้สัญญานะครับ เพราะว่าปากหลามแม่งโดนแม่งฟาดหัวตลอดนะครับนี่ได้อาวุธปีสองอีกแล้วนะครับ ไม่งั้นแม่งผมโดนแม่งตีหัวอย่างเดียวอ่ะเนี่ยไม่รู้เป็นโรคอะไรนะแม่งจ้องจะตีหัวกูอย่างเดียวอ่ะ โอ้โหยังเงินห้าพัน โอ้ยเชี่ยกูอยากได้หมัดไฟคู่อีกไหวอ่ะ ของเซวุฒปีสามไม่ยากจัดไป นะครับ แต่มันโอกาสติดยากอยู่นะอาวุธอ่ะ ติดติดยากมากอ่ะไอไอเด็กที่มันตีแล้วมันมาขายผมมันบอกมันมันบอกติดยากมากอ่ะ ผมซื้อแม่งมาสองพันไหนเหี้ย โอ้ยยากผ่านแล้วเฮ้ยมาสายฟ้า โอ้ยเกือบได้มาสายฟ้าอีกแล้ว นิดเดียวเองแม่ง เอ้ยเชี่ยกล่องเตรียมวุธปีสองอีกแล้วนะครับ เหลือสิบกล่องสุดท้ายไปให้ย่าหยวนหยวนไปหยวนหยวนไป ย่า ของเตรียมวุธปีหนึ่งอะไรย่า เออโอ้โหเชี่ยเกือบได้มาสายฟ้าอีก เชี่ยเอ้ยถ้าได้มาสายฟ้านะครับโอ้โห กูขอกูขอหมัดไฟคู่อ่ะหมัดไฟคู่อ่ะนะ ขอหมัดไฟคู่ไอ้เหี้ยให้เงินกู <coughs> ถ้ามึงได้หนึ่งพันบาทนี่คือมึงเกลือมากนะสำหรับกาชาห้าสิบบาทนะครับ คืออย่างต่ำอ่ะคือถ้าจะไม่เกลือแปดพันไม่ก็ห้าพันโอ้โหกล่องเตรียมวุธที่สามนะครับ โอเคนะครับถือว่าไม่เกลือนะครับ กูอยากได้หมัดไฟคู่นะครับ โอ้กล่องตีปีสองนะครับ มันอาจจะแหลกนะครับเพราะว่าเออคอมผมเวลา จี ที เอ ฝนตกเนี่ยแม่งแหลกมากนะครับ กล่องตีเออสวยเฮียยังได้กล่องตีไปเฮียเหลือสี่กล่องสุดท้ายนะครับ เฮ้ยกูเห็นมาไฟคู่ มาไฟคู่โอ้ยเฮียมาไฟคู่แปดพันเลยเยอะมาก โอ้โหเฮียกล่องอาวุธปีหนึ่งประแจนะครับ ประแจนะครับพวกนี้เป็นประแจนะครับ เฮียกูซื้อมาหลายบาทดูอะไอ้เฮียกาชานะครับ กูสแกนเราชนะด้วย มามากล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายกูขอเปิดเองนะครับเฮียไออัตโนมัติไม่ต้องเปิดให้กูกูขอเปิดเอง แล้วมันจะซวยก็ซวยด้วยมือของกูเองนะครับ โอ้โหเหี้ยแม่งก็ซวยในมือของกูเองจริงๆนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกาชานะครับห้าสิบบาทแล้วก็สิบบาทนะครับ นี่นะครับก็จะได้เป็นหมัดไฟมานะครับนี่โอ้โหเหี้ยเท่มากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันใช้ผสมหมัดสายฟ้าได้เลยปะ โอ้โหใช้ผสมกันได้ด้วยอะเท่มากอะนะครับเดี๋ยวเก็บหมัดไฟเอ้ยอย่ามอบมอบกูเล่นกับเกินไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะเก็บ เย้เทียบว่าหมัดสายฟ้าแม่งเท่กว่าหมัดไฟนะเว้ย เย้ที่ยได้กล่องอาวุธปีสามนะครับมาเจ็ดกล่องแล้วก็กล่อง ปีสองมาอีกหกกล่องแล้วก็กล่องปีหนึ่งมาอีกนะครับเดี๋ยว อันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเก็บไว้เปิดตอน stream แล้วกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้ได้ดูกันแน่นะครับสุดหล่อ นะครับเดี๋ยวผมลองใช้กล่องเตรียมอาวุธดิ อ๋อนี่ไงเฮียได้ของมาเต็มเลยนะครับ โอ้โหได้ได้ของมาพร้อมตีเลยอ่ะ คือโอ้โหเฮียดูเงินได้มาแสนกว่าเฮียเปิดกาชาเมื่อกี้ เฮีย คือของตีพร้อมไหมนะพร้อมชุดหนึ่งเลยนะเว้ย ของตีนี่คือพร้อมหนึ่งชุดเลยนะทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ครับตอน stream ครับวัยรุ่น โอเควันนี้ไอ้โดนออฟก็อตขอลาไปก่อนละกัน ไอ้โดนมันหล่อมากจริงนะเว้ยมึงดูดิ โอเคครับบ๊ายบายครับวัยรุ่นเดี๋ยวกูถ่ายรูปก่อนหล่อๆนะครับ ไอ้โดนหมัดสายฟ้าเรียกไอ้โดนว่าหมัดสายฟ้านะครับ เจอกันครับวัยรุ่น